ดูดวงชาวราศีเมถุนดวงชะตาเศรษฐีเรียกพี่ ครอบครัวเศรษฐี ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย รวยร่ำรวยกันทั้งครอบครัว แล้วครอบครัวแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน ดวงชะตาริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย ตกตำแหน่งชะตาชีวิตแช่มชื่น นะครับราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิด สุขสมสมหวังดังใจหมายจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ครับดวงชะตาชีวิตรุ่งโรจน์ประสมเร็จนะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็จะเป็นเรื่องดีที่จะบังเกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคต รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นยอดคน ถ้ายิ่งรู้ภาวะจิตใจท่านจะได้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาแต่ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง นะครับบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มมีการคล่องตัวเป็นอย่างมากแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบสำเร็จดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้ว เพราะฉะนั้นคนลายมือนะครับโชคชะตานะครับผมที่ตกตำแหน่งนะครับสับสนงงงวย นะครับสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนในปีนี้จะอาจจะต้องระวังใครบางคนที่เข้ามาชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาคิดร้ายกับครอบครัวท่านเพราะไม่ถึงคิดร้ายต้องขึ้น The Tower นะฟ้าผ่าลงตรงกลางบ้านคิดร้ายแน่นอนท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น นะแก้ไขในโชคชะตา นะปกปิดกับปัญหาต่างๆหรือหนีไปให้ไกล นะผมจะให้ทำยังไงล่ะนะผมในเมื่อปัญหาต่างๆมันมีเอาไว้ให้ปะทะหรือเปล่า สำหรับชาวราศีเมถุนแต่ว่าการที่จะปะทะมิอันควร นะครับผมอย่าทำในลักษณะนั้นเด็ดขาดเพราะว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนะครับจัดแจงให้ถูกต้องตามแบบแผนประเพณี ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับความกังวลกระวายเกิดขึ้นการนอนไม่หลับนะครับตื่นเต้นกระวนกระวายจะทำยังไงข้าพเจ้าจะแก้ไขอย่างไรข้าพเจ้าควรที่จะต้องปรับปรุงอย่างไรข้าพเจ้าควรที่จะต้องจัดการอย่างไรในโชคชะตา ดวงชะตาเกิดความเล่าร้อนนะครับร้อนแรงในอำนาจบารมีวาสนา นะครับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบค้นเจอกับใครบางคน นะครับใครบางคนจัดแจงทำตามกฎหมายกฎบ้านกฎเมืองนะครับกับกฎสวรรค์กฎนรกนะครับกฎแห่งโลกวิญญาณมีเพราะฉะนั้นจัดแจงให้ดี ปรับปรุงแก้ไขในอำนาจบารมีวาสนา นะครับจะมีโชคลาภเงินทองเข้ามานะครับครั้งยิ่งใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะรู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว บุญกุศลวาสนาในครั้งนี้ข้าพเจ้าควรที่จะต้องจัดแจงปรับปรุงแก้ไข เปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีท่านอาจจะได้ ไปท่องเที่ยวกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เก้าวัดเก้าวาหนุนนำโชคชะตานะครับตัวท่าน นะครับท่านจะได้ค้นพบกับใครบางคนได้เจรจาได้ต่อรองได้พูดคุยนะปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตามีดดาบล้อมรอบกระวนกระวายมันไปไหนไม่ได้ เหมือนมันติดกรรมเอาไว้ท่านไปเคยทำอะไรกับเขาไว้ในอดีตชาติหรือยังไง นะครับที่ตามติดแก้ไขในโชคชะตาทำให้ท่านแปรเปลี่ยนแปรผันไปได้ยากก็ต้องถือดาบขึ้นมานะครับกล้าได้กล้าเสียต่อสู้นะครับแต่ต้องใจเย็นนะ ผู้ที่มีบุญคุณกับท่านท่านมิควรที่จะประหัตประหารเด็ดขาดนะครับให้ยอมนิ่งสงบอดทนอดกลั้น แก้ไขในโชคชะตาการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตาและท่านต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายประหัตประหารกล้าได้กล้าเสีย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตาท่านจะต้องเริ่มต้นริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตยังไม่ใช่เวลานี้ นะครับอดทนอีกนิดนึงนะครับอดทนมานานแล้วนะครับบางคนบอกว่าไม่ไหวแล้วข้าพเจ้าทนอีกต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับไม่มีสิทธิ์เลือกครับทนไปเรื่อยๆนี่คือชีวิตของจริง นะครับชีวิตของจริงไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาแสงสว่างจะบังเกิดขึ้นมาสู่ตัวท่านดวงชะตาเปิดดวงดาวเข้ามาบรรจบ หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นได้ดีเดี๋ยวรวยเอง นะครับดวงชะตาของเราสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีใครนำพาซึ่งโชคลาภธุรกิจการงานการเงินเมื่อถึงเวลา รวยเองนะครับนะครับรวยเองปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาเดี๋ยวจะบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม นะครับสิ่งต่างๆที่ นะครับอำนวยชัยอำนวยโชคให้แก่ท่านเป็นสายยานที่มีระดับนิดนึงนะครับองค์เทพที่มีระดับชั้นสูง นะครับบางทีท่านอาจจะมองไม่เห็นไม่สัมผัสพิเศษได้เลย นะครับ เกี่ยวเรื่องต่างๆที่จะนำพาซึ่งโชคลาภเทวดาเข้ามานำโชคหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์เกี่ยวพันกันด้วย นะครับปัญหาต่างๆที่ท่านเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ยังมีใครบางคนที่เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาและนำพาเข้ามาในครอบครัวของท่าน เงินทองจะไหลมาเทมานะครับทำให้ญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวของท่านประสบความสำเร็จ นะครับคนคนนั้นจะเข้ามาจัดแจงกับปัญหาต่างๆแต่ท่านก็จะเบื่อนะมันไม่ใช่เรื่องของเราเธออย่าเข้ามานะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่มันไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับคุณจะได้เริ่มเริ่มต้นปฏิปดอยพูดคุยเจรจากับเขาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ว่าจะเจอการจินตนาการภาพฝันละเมอเพ้อฝันถึงยศตำแหน่งหรือใครบางคนที่เข้ามาวุ่นวายกันในท่านในตัวท่านที่มียศมีตำแหน่ง นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบเร็จราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดแล้ว นะครับการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีปรับปรุงแก้ไขตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญโชคลาภเงินทองครั้งใหญ่จะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดนะครับปรับปรุงแก้ไขมีความสุขแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีคนประจบประแจง นะครับเรื่องราวต่างๆมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วถ้าใครที่ทำให้ท่านเกิดความเร่าร้อนท่านจงกลับจงคิดไปเลยว่านั่นคือกรรมเก่าของท่าน นะครับผมค่อยๆชดใช้กรรมไปนะครับให้ทำยังไงได้อดทนอดกลั้นภาวะจิตใจมันเจ็บปวดดิ้นทุรนทุรายน้ำน้ำตาร่วงไหลริน นะครับผมการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับท่านท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเมื่อต่อสู้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับอดทนอดกลั้นไว้อย่างเดียวนะครับเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบรรเลงเพลงไปและช่วงชะตาในปีนี้ได้ตัดสินใจดาบสองไขว้เกิดขึ้น ก็แปลว่าได้คิดได้ไต่ตอง ได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตามุ่งตรงไปข้างหน้าอ้อมเอาก็แล้วกัน นะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านเป็นผู้ให้ นะครับท่านเป็นผู้ให้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่เคยหวังสิ่งใดเลย นะครับในโชคชะตาในปีราศีของท่านไม่เคยหวังสิ่งใดเลยแต่ว่าเป็นผู้ให้ตลอดแต่กลับไม่ได้อะไรกลับมาเลย นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้ใครบางคนก็เลือกที่จะให้แล้วกัน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ